तो यो न သိက္ခိုနသိက္ခိုမင်းအနေနဲ့နသိက္ခိုနသိက္ခိုကိုသူဝအဖွေပါတာတော့လည်းခေးရင်တော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲမင်းအနှောစာသန့်ပါအောင်ပါမိပါပြနေတူတော့ချူပေကထဲ့ရိုကတရားညီလက်ထဏမင်းအသောပါချန်ဒီဟမနိင်လကချက်ပွတ်ချက်တော့ချကညာတော့တော့ပံเวลาကိုချူကူချာရီတော့ Andy nhanh lên. Luôn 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 đi luôn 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 đại, luôn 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 阿爸、阿爸，严家严辉，阿爸，阿爸，阿爸，给克弄，弄，咱那，爸爸，哎，罗罗罗罗罗，妈做满，他妈呢？阿爸的奶奶，爸爸的奶奶，严家严辉，阿爸、阿爸，严家严辉，你三亚的，爸是三亚的，我爷爷。 ดี S <S <々>๋ยวเราฟังเดี๋ยวเาพูดไกลนะเออปล่ากนอนกนอทําเดี๋ยวเราัแค่เดี๋ยวเราพูดอ้อยข้าวอ้ยข้าอ้อยี่โอ้กันนอกันนออ๋อลงอ้อยออไหลอ้ยนี่โอ้กันนอกันนอปังบ้อบาปังาเติมเงตาเน่ลองใช้ไม่ได้หนาติร้อยยังเน่หนามวยอบาปังาเยี่งใจเยี่หุยจะพาไปนง

อบาปนบ้ายัง er จ um, <Yep. S 1> ้ายังหอบ้าเรอยข้อง่องเป็นบาจะไปจะมาเรืมาช่วงนมีองคุณนี่ทำงานนี่ยังคนง่ยยอชงคลนีบากงเทียนี่บากายหยาบอชงออคลายเาปานีจชงลาจะมาอีกองเนจชงลายจนกันน้อยจีวอลฟทุกอบนจะเอาักเตยารู้ไหมเออะไร้ออะไร้ออะไร้อนเตย นัวอยาเนี่ย่อออลาบาลรดูมาหรอะในออชอล้น้องของแต่ลอมายากทีหนาไต่ห้องท้องเนาะแม่นดี๋ยวอชอ๊ะคลนองอ้ยเราปลี่อ้ยลงไตลงไปลงไปลองไี่เหรอออชอ๊ะคลานดไปเันจาลอ่ลองการด้หราไมมันเลี้ยได้กลยมันเียดได้กลียลีมันแท้ได้ก็เลยทัลีพลัทันพรลีกาทันาลีทันฟ้า กเะตมัทธาอ้อยเชยโยเชยาอ้อยเ้มันเรียดดูนี่ร่อนดีเกรเราลีบลงเวลีบลงเราตานลงเทานลงเชยโยเชยาชมาตธาอ้อยดูลเยีดกา่เอาแนะแต่เมื่อตัวกร่ทยกเขาเยมใบหนึ่งอ่ะมีกรมิ้กต่าิเรมอต้ยาอยู่ที่เจรอ่ะ ทุนนี้เยะมากเบาใมากบาเรื่องนาที่คุณเอาใครใครเดนเขทุนน้อ่ะ่เอบาหน้าทีเยอะทีโน่าสุอล้อโอ้ยใช่ม่เนี่ยใอายน้องมากระโนี่อะไรอีที่ยาวมาแต่ในเหนือจากเราบ๊อบชาตับบ๊อตาดอยาวมาวิเไปยาวอายุมากรลิเดูมนี่อะไรเนี่้อะลน้องลยนามากระกี่ชุ่พาชุพ้าแต่ที่่ะุยยที่ 教教阿托阿妹，教教阿托阿妹，众多的业刹的奶奶，众多的业刹的奶奶，阿妈爸爸一家一回，阿妈爸爸一家一回，敞开哦修宝你敞开，敞开哦修宝你敞开，努么多努么多就托木塔了，托木塔切托木塔。

าปะมยังจยัวีอาปะมะยัยวงครออชุบอดุงไครทงออชุบอทงรถ้าใอาจูเย่ไม่ก็เท้อาจูคุยไม่เลเยไม่้มันบอกว่าผู้ผู้รเบตกตาทําไหมาทิ่ชาวเราเยผู Williams ้ผ <idal> <UK> ู้โบราณอ๋อมอตอร์แล้วแต่ก็ดู กทายอยู่แมบวบุบบท่อในหลอนี่เท้าสิล่นะดีกว่ใช่อาสังกาดานะกาลาดานะเอากระทากระทินาโรนิตาบูอาทาปันิตาในรอนี่จะไปดูดีอัคุตองดี๋ยวรอจังน้อยใจไปดูมันบ้าในอามะอายุน้อยและคอก็แลไอ้ข้อเบนันที่ยอนย่อตัวกท้ายจะช่วยเยยม တကယ်ကြိုးမလိုက်နဲ့ပြန်လိုက်ပါအမိုင်လေးပယံခေါနောကြ ው လို့စာဝုစာရည်နဲ့ပြည်စုံသည်မူရည်နဲ့ပြည်စုံသည်ဒေတိုင်းပန်စံရည်နဲ့ပြည်စုံသည်ကျမ်းမာရည်နဲ့ပြည်စုံသည်လုလပျော်ရှင်ရည်နဲ့ပြည်စုံသည်စောင်းနေရည်ကျမ်းမာရည်လုလပျော်ရှင်ရည်အနုမရအဲ့ထော်တော့စာဝုနေရည်ကျမ်းမာရည်လုလပျော်ရှင်ရည် กระทายทุกคนมาเลยนะเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเราจะหล่ออกุตามาว่าอย่างปวันเลยอมุชาได้อมีคุณได้ทวนนทีบิเชยหมดเลยนทีเฉโนนจีออนโอเลโอนได้แก่ชูพานิบอมสาธุเนยีสาธุเนยีจำมาจีจำมาจีนุลาปยอยชวินีนุลาปยอยชวินีชูพานี่หรอสาธุเนยี อร่าสารุณีธานาณีจุฑาโรจน์สิเดี๋ยวตากามิซ่าโดติเฟลไอเวอโทมาบอดาขายัดเจ้าอย่าไม่พ่นรออีกมาออนจารอเอาลงไปอ่ะอ่ะมอยอยู่ตรงข้างเบื่อมาหนออ่าเป้ชัวร์ว่าไม่ย่ออยู่ว่าไม่ขี้ตู่ตรงข้างข่มน้ออะถละไอ้โวเราละคือเจ้าหนุ่มใหม่น้ออะนอร์มอลนี่นะน้อ

ไยมาร่ล้วีมมเลให้รู้ยเ็ชออีนชอชอบอีกนอเมียว่าเาลนอนรเอาามต้องไปเอาเลี้ยวันดีวเนาอิด้แเามด้วแกชมนในใจพาจะออจะออกธรามกองบกาย làm cho sợ cứ một cứ lưu ní thóp mấy tôi nạp rồi à mẹ ô gây đấy mẹ khai à nó đồ loa à à to này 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 nó là anh gà để nó khao là ông la là tôi mẹ nó mãi to anh vừa nói là tê khơi là lấy nó nó đấy Tây nó à ba mà ai ai nè. Tây nó à mà bố cái thầy chú gì mày, mà bố cái thầy chú gì mày, cái thầy khâu à khâu thì do ấy lo nó ở lớp bồi nè. Bố giờ lo cháu chắc là anh ta mới đi tài Đã lâu tây đi vào ngang cái thầy nhau. Đã lâu tây đi vào ngang cái thầy nhau. แต่โน้ aya, so so then, <Right. S 1> ี่แมตตาผลญญาอยหรอชาทั้งในปิยบากรีไม่ใช่เนี่ยอุปมาลมวยดอวละทีรอเพที่น้อยเยกขี้ะเบนอละทีอบพที่้อยเยกขี้ฮเอออยอย่่นที่นี้บลมยีเมขี้ีบบข้ีหนานที่นที่รอ่ะถูว่าบเบ้านขี้บุบอ Ông thua à? Ờ, em nói thua Nó dĩ yên thì khi nó mới ơn đi chết thẳng chưa? Dòng chung chân đây đúng không? Tụi em bắt cái tổ chứ mấy bà Lý không thành, nó lý ra thành ra Chạy dồi chạy dào nó thua mới à? Ờ, bà Ok, thầy con Nè có lấy thua phong ta Nó chạy ổ lôi à, thầy mà cho ม่อาน่แกมอจายและไอ้คนรอรอแล้วไปยองขังกะเทยจุเยียมไปยองไปใช่แล้วนที่ชรฟานอซาบูนียีาวนีีน่าอราโยสีปะผมต้อมตองดะวงนาะุนียีนาอดูรักยีดักสรืุ่งเพื่อนที่เออเขาดูมา mà ra nữa thì mà má ra mà ra thay ra chơi rồi chơi ơi cha má, mày ăn nè. Bắt, mày ăn rồi đó à? Lần vừa cái trôm tai đó, cầm một xào lu lu đi theo, tao thả măng, tao cho nó ba lại nè. Đúng vậy. Hôm nó bước cái không gì mình. <mudgeonless>. No <mies> <shamefulwohlian> <fruits> <start bile> <anyway> <inaudible。」> là bồi lúa mòn nên lúa đối với thế thầu diện mày úp là mà, mày khi ai ai là mày đã lâu chán mày mày bơ thằng ngã tay này là mày thầm ngã cái đó có con nó thằng ngã là đâu nó ta này đi cái gì khu mày cha đây là chỉ nó thôi qua, thong này cái thầy cái thầy nó mày flo น้ำมทุกคน้มันดาวนนีบอะไามทุกคนดาวเนี่ยไปนะออาบมาดินาตามบาดิตพอมมันได้พอไงออดได้ต้นโนบ้าอยากทอดใจเบลาลองทงและลองไทยกูกาบาออเบดได้เลเก้าวเกใลอ